Shaanxi KJ ห้าร้อย Chengdu J สิบ และ JH เจ็ด เอ ของกองทัพอากาศกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน เดินทางมาเข้าร่วมการฝึก Falcon Strike สองพันยี่สิบสี่ ร่วมกับกองทัพอากาศไทย พลอากาศตรีแมนสวง สุวรรณ และพลอากาศตรีลูหงโจ เป็นประธานร่วมในพิธีเปิดการฝึกผสม Falcon Strike สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กองบิน สองสาม จังหวัดอุดรธานี กองทัพอากาศไทย ร่วมกับกองทัพอากาศ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน จัดการฝึกผสมภายใต้รหัสการฝึกผสม Falcon Strike สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กองบิน สองสาม จังหวัดอุดรธานี เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางอากาศ ยุทธวิธี และการปฏิบัติทางอากาศผสม ตลอดจนเพื่อกระชับความสัมพันธ์และเสริมสร้างความเข้าใจอันดี ระหว่างกองทัพอากาศทั้งสองประเทศ และยังเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงในระดับภูมิภาคอีกด้วย เครื่องบินที่กองทัพอากาศ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน นำมาใช้ได้แก่ เครื่องบินแจ้งเตือนและควบคุมล่วงหน้า Shaanxi KJ ห้าร้อย เครื่องบินขับไล่ Chengdu J สิบ เครื่องบินทิ้งระเบิด JH เจ็ด เอ ฝ่ายกองทัพอากาศไทย นำมาเข้าร่วมการฝึกได้แก่ Saab สามสี่ศูนย์ เครื่องบินโจมตีเบา Alpha Jet และเครื่องบินขับไล่ Gripen ครับ